สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเป็นโรคที่ค่อนข้างแปลกเชื่อว่าบนโลกใบนี้ครับมันก็มีผู้คนที่เป็นโรคต่างๆมากมายที่โรคปกติบ้างโรคแปลกบ้างวันนี้เราก็จะพาทุกคนมารู้จักกับโรคหายากที่ชื่อว่าภูมิแพ้น้ำนะครับแค่ดื่มน้ำเนี่ยก็อาเจียนร้องไห้เนี่ยก็แสบไปทั้งหน้าทั้งตัวหมดเลยนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของคุณอาบิเกลเบคสาวน้อยวัยสิบห้าปีครับจากเมืองทูซอนรัฐแอริโซนาที่สหรัฐอเมริกานะครับต้องทรมานกับโรคภูมิแพ้น้ำซึ่งเป็นภาวะที่พบได้ค่อนข้างยากโดยโรคนี้เนี่ยพบเพียงหนึ่งในสองร้อยล้านคนเท่านั้นนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบน้อยมากๆ ศูนย์จุดศูนย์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  ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้น้ำเนี่ยแค่เพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนจากทั่วโลกเท่านั้นนะครับซึ่งในไทยเนี่ยก็เคยมีคนที่เป็นอาการเช่นนี้เหมือนกันในเมื่อนานมาแล้วนะครับน้องเบคเนี่ยได้บอกว่าไม่สามารถดื่มน้ำได้เพราะว่ามันจะทำให้เธอเนี่ยอาเจียนเจ็บหน้าอกแล้วก็หัวใจเต้นเร็วแล้วก็การอาบน้ำเนี่ยจะทำให้ผิวหนังของเธอแสบผิวแดงแล้วก็รู้สึกเหมือนถูกกรดเนี่ยลาดลงบนผิวแต่ว่าอาการที่เธอเล่านะครับก็คือแก้ได้ด้วยการที่ว่าเช็ดตัวไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะทำให้มันดีขึ้นทำให้เธอเนี่ยต้องอาบน้ำแค่เพียงสองวันต่อครั้งก็คือครั้งหนึ่งดูได้สองวันนั่นเองการป่วยเป็นโรคภูมิแพ้น้ำครับทำให้น้องเบคเนี่ยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับเธอทำได้แค่เพียงจิบน้ำในปริมาณที่น้อยแล้วก็ใช้ยาแก้แพ้กับสเตียรอยด์เพื่อช่วยเวลาที่เธอเกิดอาการแพ้แล้วก็สามารถกินหรือดื่มได้เพียงผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ในนั้นน้อยมากๆไม่สามารถออกไปไหนได้ในวันที่ฝนตกหรือทำกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกหรือเสียน้ำตาได้เลยนอกจากนี้ครับเธอเนี่ยยังต้องกินยาที่ช่วยรักษาภาวะขาดน้ำตามที่หมอสั่งด้วยแล้วก็หมอเนี่ยได้วินิจฉัยจะทำการให้น้ำเนี่ยผ่านทางหลอดเลือดดำถ้าหากว่าอาการของเธอเนี่ยยังไม่ดีขึ้นในอนาคตนะครับเธอเนี่ยก็ยังเผยว่าน้ำตาของตัวเธอเองเนี่ยทำให้เธอเนี่ยแสบไปหมดเธอเนี่ยร้องไห้เหมือนคนทั่วไปแต่มันกลับทำให้เธอเจ็บมากๆน้ำตาของเราเนี่ยไม่ควรจะทำให้เราเจ็บสิซึ่งอันนี้ก็คือคำพูดบางช่วงบางตอนที่น้องเบคได้บอกเอาไว้นะครับน้องเบคเนี่ยก็ยังหวังว่าด้วยความรู้เกี่ยวกับสภาพของเธอและก็คนอื่นๆที่คล้ายกันเนี่ยผู้คนเนี่ยน่าจะเข้าใจเธอได้มากขึ้นเธอก็พูดอีกนะครับประมาณว่าเมื่อฉันบอกคนอื่นว่าฉันแพ้น้ำเนี่ยผู้คนก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระและหลายคนเนี่ยก็ตกใจกับมันผู้คนเนี่ยมักชี้ให้เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำฉันอยากจะให้ความรู้กับใครสักคนฉันจึงพร้อมที่จะตอบคำถามมากๆก็คือน้องเบคเนี่ยก็เหมือนแบบว่าพอไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังว่าตัวเองแพ้น้ำเนี่ยก็กลับโดนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องอะไรก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วน้องเบคก็คืออายุสิบห้านะแต่ว่าก็ศึกษาหาความรู้มาพอสมควรจนสามารถเล่าได้ว่าไอ้ โรคที่ตัวเธอเป็นเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นอย่างไร ซึ่งปัจจุบันครับโรคนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วก็ยังไม่มีการรักษาได้อย่างแน่ชัดนะครับ ก็คือมีแค่การกินยาสเตียรอยด์กินยารักษาสภาวะการขาดน้ำเพื่อที่ว่าเป็นการช่วยบรรเทาอาการนี้นั่นเอง ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในไทยทุกวันนี้เนี่ยยังมีคนที่เป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่าโรคภูมิแพ้น้ำเนี่ยถ้าใครเป็นก็ถือว่าค่อนข้างโชคร้าย แล้วก็ต้องรอดูครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็อาจจะมีคุณหมอหรือว่านายแพทย์เก่งๆสามารถคิดค้นยารักษาออกมาได้เหมือนโควิดในปัจจุบันครับ ปัจจุบันโควิดก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ในอดีตปีสองปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครได้รับวัคซีนครบโดสหรือว่าได้รับยาต้านอยู่เป็นประจำเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องกลัวเลยคิดซะว่ามันก็เป็นแค่โรคไข้หวัดธรรมดานั่นเองครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาก็หนึ่งทุ่มตรงครับที่ PPNews Online แล้วก็ YouTube Madame Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ